มาเรียนรู้วิธีการแก้ไขเสียงบันทึกบน iPhone กันดีกว่านะครับ ว่าทำอย่างไร บางทีเราก็เข้าแอปเสียงบันทึกปุ๊บกดที่ปุ่ม
บันทึกเสียงปุ่ม
นี่ผมอยู่ที่แอปเสียงบันทึกแล้วนะครับ บน iPhone แล้วกดบันทึกเสียงไป แล้วบางทีเราอยู่กับเพื่อนเราก็นับ 1 2 3 เริ่มได้ปั๊บแล้วก็ติดไปด้วยนั่นอันนี้หัวนะ ตอนท้ายปุ๊บยังไม่ทันกดหยุดอ่ะพอพอพอแล้วอ่ะแล้วเรากดหยุดติดคำว่าพอพอพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยไป คือเราอยากจะส่งไฟล์ที่มันสมบูรณ์ไฟล์เสียงนะครับ ให้กับเพื่อนหรือตัวเราเองเก็บไว้ อยากจะตัดหัวทิ้ง อยากจะตัดท้ายออกไป เสียงบันทึกแอปนี้บน iPhone เป็นแอปพื้นฐานที่เขามีมาให้นะครับ และ VoiceOver สำหรับเพื่อนผู้พิการทางสายตาทั้งเพื่อนคนตาบอดและคนสายตาเลือนลาง สามารถเข้าถึงและแก้ไขเสียงบันทึกได้ครับผม มาเรียนรู้ไปด้วยกันกับบริการหมอคอม 1414 Plus กันนะครับผมอยู่ในแอปเสียงบันทึกแล้วนะครับ ใช้งาน VoiceOver อยู่ก็ขอบคุณคุณอุตสาทิพย์นาคอมะนะครับ หรือคุณอ้อย เจ้าหน้าที่สถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนา ที่มาบันทึกเสียงนี้ไว้ผมบันทึกไว้แล้ว
Central World วันที่ ซอยบุญอยู่ 15 56 ระยะเวลา 48 วินาที
นี่แหละครับ
ปุ่ม
48 วินะครับ
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อ
ไฟล์เสียงไหนเราอยากจะขยายออกมาให้ 1 นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ แล้วเราก็ปัดขวามา
ซอยบุญอยู่ 15 56 ปัดการทำงานเพิ่มเติมปุ่ม
ขวามา ขวามา
ตำแหน่งแทร็ก0วินาที จาก 48 วินาทีสามารถแก้ไขเสียงบันทึกปุ่ม
ขวามา เนี่ยเราสามารถแก้ไขเสียงบันทึกตรงนี้ได้ด้วย
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบ
แล้วปัดขวามา
เลื่อนถอยกลับ 15 วินาทีปุ่ม
ขวามา
เล่น ปุ่ม
เราจะไป
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงาน
ให้เพื่อนๆกดเล่นเพื่อฟังเสียงบันทึกนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ฟีเจอร์นี้
เสียงพูดปิด
แล้วก็กดเล่นกันหน่อยนะครับ ให้เพื่อนๆฟังเสียงแบบเต็มๆที่บันทึกมาแล้วครับ 1 2 ไป อันนี้ลองใช้งานแอปเสียงบันทึกนะครับ คุณอ้อยพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
one two three
ก็คือห้องสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนานะคะจริงๆแล้วค่ะมีบริการพิมพ์หนังสืออักษรเบรลให้แต่ว่าทางผู้รับบริการนะคะต้องมีไฟล์ที่เป็นไฟล์ Word มาให้นะคะและทางเราก็จะปริ้นให้ซึ่งกระดาษเนี่ยจะมี3ไซส์ก็คือ1 Master 2 Letter 3 A4 ซึ่งราคาค่ะก็คือแผ่นละ5บาทไม่ว่าจะพิมพ์หน้าเดียวหรือหน้าหลังก็คือราคา5บาทเท่ากันหมดเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาที่เบอร์สมาคมแล้วก็ต่อ312ได้เลยนะคะ
แหมขอบคุณคุณอ้อยมากเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตรงข้างหลังเดี๋ยวผมไปต่อตัดนะครับเพื่อนๆ
เสียงพูดเปิดอยู่
ก็เมื่อกี้เป็นเสียงบันทึกที่อัดมานะครับ ขอบคุณคุณอ้อยอุตสาทิพย์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆสังเกตไหมครับ ตอนต้นผมก็จะพูดตึ๊ดๆแล้วพร้อมไหมครับคุณอ้อยคุณอ้อยพร้อมค่ะ ผมก็นับ 1 2 3ไอ้ตรงนั้นหลังจากซ้ำผมจะต้องหั่นตั้งแต่ต้นถึงตรงนี้ออกไป
เล่นปุ่ม
และตอนท้าย ผมจะตัดตรงสุดที่ขอบคุณครับคุณอ้อย แล้วคุณอ้อยบอกค่ะพอหลังค่ะปุ๊บต้องตัดออกทิ้ง วิธีการทำยังไงครับ มาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ เดี๋ยวผม1นิ้วปัดซ้ายมาที
เลื่อนถอยกลับ 10 แก้ไขเสียงบันทึกตำแหน่งแทร็ก48
่
วินาที
ตำแหน่งแท็กก่อนนะครับ แล้วตรงนี้ปัดขึ้นปัดลงเพื่อกรอได้ ผม1นิ้วปัดลงไปที่0
43 วินาที38 33 28 วินาทีจาก24
เนี่ย
วินาทีจาก 49 วินาที14
ปัดลงไปเรื่อยๆปัดลงไปเรื่อยๆเนี่ยครับ
9 วินาที 4 วินาที 0 วินาทีจาก 48 วินาที
วิธีการตั้งข้อสังเกตของผมอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะปัดขวามาที่ปุ่ม
แก้ไขเสียงเลื่อนถอยกลับเล่นปุ่ม
เล่นนะครับ
ไม่มีการทำงาน
แล้วผมจะไปดูจำนวนวินาทีดีกว่าว่าตอนที่ผมนับ1 2 3แล้วผมจะกดหยุดนะครับ1ผมกดเล่นก่อน อันนี้ลองใช้งานแอปเสียงบันทึกนะครับ คุณอ้อยพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
one two three นี่ครับ one two three แล้วผมก็กดหยุดทันทีเลย ตรงนี้ครับผมจะไปสังเกตตอนต้นที่ผมจะเอาออกว่ากี่วิ ผมปัดซ้ายมา
เลื่อนถอยกลับแก้ไขเสียงตำแหน่งแทร็กการทำงานเพิ่มตำแหน่งแทร็ก5 วินาทีจาก48 วินาทีสามารถปรับได้
เนี่ยครับ ตำแหน่งแท็ก5วินาทีนะครับที่ผมจะต้องนำออกตอนท้ายผมก็แต่งว่าประมาณนี้แล้วกันนะเพราะตอนท้ายจริงๆเราก็ต้องเพลย์ไปแล้วหยุดตรงนั้นเราจะได้รู้ว่าประมาณกี่วิอ่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นถึงตรงนั้นดีกว่า
แก้ไขเสียงเลื่อนถอยกลับเล่นปุ่ม
เล่น
ไม่มี
ก็คือห้องสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนานะคะ
เดี๋ยวผมไปตำแหน่งแท็กใกล้ๆดีกว่านะ
เลื่อนถอยเลื่อนถอยกลับ10แก้ไขเสียงบันทึกตำแหน่งแทร็ก14 19 วินาที24 29 วิ33 วินาทีจาก 48 วินาที
ผมก็มาที่ตำแหน่งแท็กแล้วก็ปัดขึ้นปัดขึ้น
38 วินาที
เนี่ยตำแหน่งแท็กอยู่ที่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
Central World บันทึกเซนลบข้ามเล่นเลื่อนแก้ไขตำแหน่งการทำตำแหน่งแทร็ก38
เนี่ย
วินาทีจาก
ตำแหน่งแท็ก38แล้วผมจะปัดขวาไปที่ปุ่ม
แก้ไขเลื่อนถอยเล่นปุ่ม
เล่นแล้ว1นิ้วแตะ2 ครั้งนะครับปุ๊บ
ไม่มีการทำงาน
ที่เบอร์สมาคมแล้วก็ต่อ312ได้เลยนะคะ
แหมขอบคุณคุณอ้อยมากเลยครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ผมกดเลยไปนิดนึงมันอาจจะต้องเนี่ยเมื่อกี้เลยไปนิดนึงนะครับแต่ผมปัดซ้ายมาที่ปุ่มเล่นดีกว่า
เลื่อนถอยกลับแก้ไขเสียงตำแหน่งแทร็กการทำตำแหน่งแทร็ก45 วินาทีจาก48 วินาทีสามารถปรับได้
45จาก48ผมว่านะครับคุณอ้อยน่าจะพูดขะตอนสัก 44.8 นะครับหรือ 44.7 เนี่ยแหละครับ คราวนี้ผมก็รู้แล้วผมจะตัด ผมจะเอาตั้งแต่5วิจนถึง 44.7 ก่อน5วิแล้วก็หลัง 44.7 ไม่เอา อย่างเงี้ยทำให้เรารู้ ต้นกับปลาย อย่างเงี้ยแล้วคราวนี้เวลาจะแก้ไขเพื่อไปตัดหัวตัดท้ายทิ้งทำไงครับผมปัดขวามาที่
แก้ไขเสียงบันทึกเลื่อนถอยแก้ไขเสียงบันทึกปุ่ม
แก้ไขเสียงบันทึกปุ่มนะครับแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับ
ไม่มีการทำงาน แทนที่ปุ่ม
แล้วเราให้ปัดซ้ายย้อนกลับมาที่ปุ่มที่ชื่อว่า
ข้ามไปข้างหน้าอย่างเร็วเล่นปุ่ม
ตัดต่อครับ
เลื่อนถอยกลับตำแหน่งปัจจุบันรูปคลื่นสิตัดต่อปุ่ม
ครับผม Apple ใช้คำว่าตัดต่อนะครับผมไม่ได้ใช้เองนะครับผมอันนี้ ก็จริงๆผมจะสอนตัดหัวและตัดท้ายนะครับแต่เมนูนี้เขาชื่อว่าตัดต่อนะครับผมโอเค1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับ
เริ่มตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง0วินาทีสามารถปรับได้
เขาก็จะมาอยู่ที่เมนูเริ่มตัดต่อมันจะมีเมนูเริ่มตัดต่ออยู่ตรงนี้เราสามารถปัดขึ้น
4.8 วินาที
ปัดลง
0วินาที
ได้นะครับคือเมนูตรงนี้เขาจะมีเริ่มตัดต่อก็คือเราจะตัดตรงหัวกับ1นิ้วปัดขวามา
สิ้นสุดการตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง48วินาทีสามารถปรับได้
สิ้นสุดการตัดต่อนี่คือตรงท้ายคลิปเราก็1นิ้วปัดลง
43.2 วินาที
1นิ้วปัดขึ้น
48วินาที
เนี่ยครับสามารถที่จะเลื่อนได้โดยการ1นิ้วปัดขึ้นปัดลงแต่บางที1นิ้วปัดขึ้น1นิ้วปัดลงเนี่ยมันจะเนี่ย1นิ้วปัดลง
เสียงบันทึกยกเลิกปุ่ม
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับมัน
สิ้นสุดการเริ่มตัดต่อระยะเวลาเริ่มตัดต่อ0วินาที
เนี่ยครับ เนี่ย
2.4 วินาที 4.8 วินาที
2.4 4.8 7.2 เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปแบบเราจะไปแบบจุด1จุด2จุด3ไม่ได้ผมปัด
7.2 วินาที 9.6 วินาที 7.2 4 2.0 วินาที0วินาที
ผมแต่ ผมสำรวจอีกทีหนึ่งครับตรงเริ่มตัดต่อกับสิ้นสุดตัดต่อเนี่ยมันจะมีอยู่2จุดด้านบนกับด้านล่างเดี๋ยวผมปัดขวามาที่
สิ้นสุดการตำแหน่งปัจจุบัน 43.2 วินาที
อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะทำด้านบนก่อนนะ
สิ้นสุดเริ่มตัดต่อรายละเอียดรูปคลื่นเสียงระยะเวลา
เนี่ยตรง คุณปัดซ้ายมาที่ระยะเวลานะครับ
เริ่มระยะเวลา48วินาที
48วินาทีผมจะปัดขวามาที่เริ่มตัดต่อก่อน
เริ่มตัดต่อรายละเอียดรูปคลื่นเสียง0วินาที 3
ตรงนี้คือหัวคลิปใช่ไหมครับเราเอาใกล้5วินาทีที่สุดคือปัดขึ้น
2.4 วินาที
ปัดขึ้น
4.8 วินาที
เนี่ยแต่ว่าถ้าปัดขึ้นอีกทีมันจะ
7.2 วินาที
เลยใช่ไหมผมปัดลงมาที่
4.8 วินาที
ตอนนี้ผมเอา 4.8 ก็ได้แล้วปัดขวามา
สิ้นสุดการตัดต่อรายละเอียดรูปคลื่นเสียง 43.2 วินาทีสามารถปรับได้
ผม อ๋อตรงเนี้ย
แต่2 ครั้ง 45.6 วินาที
ผม
48 วินาที
อันนี้เต็มสุดที่48ใช่ไหมครับผมจะปัดลงเอาให้ใกล้กับ 44.7 นะครับผมก็ปัดลงมา
45.6 วินาที
เนี่ยมันก็ไม่ได้ปัดลงมา
43.2 วินาที
มันก็เลยไปอีก มันก็เลย44เหลือ43เองเอาเท่านี้ไว้ก่อนก็ได้ให้ปัดขวามาต่อครับ
ตำแหน่งปัจจุบัน 43.2 วินาที
เนี่ยตำแหน่งปัจจุบันเป็นตัวนี้นะปัดขวามาต่อ
ตัดต่อปุ่ม
เนี่ยตรงนี้ผมอยากนิดนึงคือในหน้าเนี้ยผมอยากให้เขาสามารถที่จะเล่นได้แบบครบถ้วนเนาะแต่ไม่เป็นไรเราปัดขวามา
เล่นปุ่ม
ขวามา
ลบปุ่ม
ขวามา
เริ่มตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง 4.8 วินาทีสามารถปรับได้ลบปุ่มเล่นปุ่ม
เนี่ยสังเกตไหมครับว่า ต่อจากปัดขวามาเจอเล่นปัดขวามาเจอ
ลบปุ่ม
ลบปัดขวามาคุณจะเจอ
เริ่มตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง 4.8 วินาทีสามารถปรับได้
ทำไมเมนูเหมือนกับ
แต่2 ครั้งค้างไว้แล้วลากเพื่อแก้
ข้างบนเลยแหละคือมันจะมีเริ่มตัดต่อบนกับเริ่มตัดต่อล่างปัดขวามาอีกที
สิ้นสุดการตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง 43.2 วินาทีสามารถปรับได้
เนี่ย
แต่2ครั้งค้างไว้แล้วลากเพื่อแก้ไขการเลือกใช้1นิ้วปัดขึ้นหรือลง
ข้างล่างก็มีสิ้นสุดการตัดต่ออีกแต่เริ่มตัดต่อกับสิ้นสุดการตัดต่อของเริ่มตัดต่อคือหัวคลิปสิ้นสุดการตัดต่อคือท้ายคลิปนะครับ ของด้านล่างที่อยู่ต่อจากปุ่มเล่นปุ่มลบเนี่ยเราสามารถที่จะใช้1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2ค้างและลากไปทางขวาเพื่อเพิ่มลากไปทางซ้ายเพื่อลด แล้วพอเมื่อไหร่ก็ยกนิ้วขึ้น ละเอียดมากขึ้นเป็นจุด1.2 วินาทีได้ อย่างเช่นผมปัดขวามาที่
เริ่มตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียงสิ้นสุดเริ่มตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง
ปัดซ้ายปัดซ้าย
4.8 วินาทีสามารถปรับได้ แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากเพื่อแก้ไขการเลือกใช้ 1นิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อ
เนี่ย ตรงเนี้ยสามารถตรงนี้ 4.8 วิใช่ไหมครับหัวคลิป ผมจะ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง ครั้งที่ 2 แช่ไว้ปุ๊บ แล้วลากมาทางขวานิดนึง
5 5.9 วินาที
อุ้ยเลยไปลากไปทางซ้ายกลับไปหน่อยอย่ายกนะครับ
5.1 วินาที
นี่
4 4.8 วินาที
อุ้ยไม่ได้อ่ะขวามา
4 4.9 วินาที
ขวามัน
4.5 วินาที5วิเลื่อนจุดเริ่มต้นการเลือก
นี่ครับได้ไหมลองปัดซ้ายแล้วปัดขวา
ลบปุ่มเริ่มตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง 5.2 วินาทีสามารถปรับได้
อ้าวเลยไปอ่ะ
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากเพื่อแก้ไขการเลือกใช้1นิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
เลยไปเพื่อนๆ ก็ 1นิ้วแตะ2ครั้งที่2แช่ไว้แล้วลากกลับไปทางซ้ายนิดนึงปุ๊บปุ๊บลากไปทางนิดเดียว
3.9 วินาที
อุ้ยเยอะไป
6.3 วินาที
เยอะ
4.9 วินาที
ยากอ่ะ
5.1 วินาที
ยากอ่ะได้ไหม
4.9 วินาที
ได้ไหม
4.9 วินาที 5.1 วินาที
ได้โอ้ย
เลื่อนจุดเริ่มต้นการเลือก
ได้ไหม
ลบปุ่มเริ่มตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง 5.1 วินาทีสามารถปรับได้
5.1 อ่ะได้ไหมมันจุดหนึ่งเอง
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากเพื่อแก้ไขการเลือกใช้1 นิ้วปัด
มันจุดหนึ่งตรงนี้มันยากมากเลยเพื่อนๆผมมาเอา ลองดูก็ได้เอาให้ได้1นิ้วแตะ2ครั้งที่2แช่ปุ๊บ ลากไปทางซ้ายนิดเดียว นิดเดียว
5.1 วินาที
ปึ๊บ
4.8 วินาที
อุ้ย
5.2 วินาที
ไม่ได้
เสียงบันตำแหน่งปัจจุบัน 4.9 วินาที
อ้าว
เล่นปุ่มตำแหน่งปัจจุบัน
เดี๋ยวนะ
4.9 วินาทีสิ้นสุดการเริ่มตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง
เดี๋ยวนะไม่ได้เพื่อนๆ
4.9 วินาทีสามารถปรับได้
เอาใหม่ ยังไม่ได้1นิ้วแตะ2ครั้งที่ 2 แช่
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากเพื่อแก้ไขการเลือกใช้
ลากไปทางขวานิดเดียวจริงๆเยอะไป
5.5.2 วินาที
เนี่ย
5เสียงบันทึกยกเลิกเล่นปุ่ม
เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆเนี่ยมันชอบแบบเกิดอาการสแครชนะครับผม
ลบปุ่มเล่นปุ่มลบปุ่มเริ่มตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง 5.1 วินาทีสามารถปรับได้
5.1 เอาไหมเพื่อนๆ
แต่สองครั้งค้างไว้แล้ว
สงสารผมเถอะ 5.1 ก็ 5.1 เนาะอาจจะเลยทับเสียงคุณอ้อยไปนิดนึงเนาะไม่เป็นไรมั้งนะปัดขวามา
สิ้นสุดการตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง 43.2 วินาทีสามารถปรับได้
ตรงสิ้นสุดการตัดต่อนะครับ
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากเพื่อแก้ไขการเลือกใช้1นิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อ
ผมจะทำให้กลายเป็น44 จุดอะไรดีอ่ะ1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2แช่แล้วลากไป
42.2 วินาที
ลากขวา อ้าวได้ไหมลากไม่ไป
เลื่อนจุดเริ่มต้นการเลือก
อ้าวเดี๋ยวนะครับ
เริ่มตัดต่อสิ้นสุดการตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง 43.2 วินาทีเริ่มตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง
อ้าว
42.2 วินาทีสามารถปรับได้
อ้าว ไปปรับผิดครับเพื่อนๆไปลากตรงจุดเริ่มต้นอ้าวเดี๋ยวปัดลงมา
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากเพื่อแก้ไขการเลือกใช้1นิ้วปัดขึ้นหรือลง 3 30 20 23 18 13 8.6 วินาที
ปัดลงมาปัดลงมา
3.8 วินาที
อ้าวโอ้โหเนี่ยก็ต้องทำอย่างนี้ใหม่นะครับผมไปทำผิดครับอ่ะเอาใจช่วยผมหน่อยครับปึ๊บ
5 5.5 วินาที 5 วินาที เลื่อนจุดเริ่มต้นการเลือก
ได้เลยได้เลยตอนนี้
สิ้นสุดเริ่มตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง 5 วินาทีสามารถปรับได้
นี่ตอนนี้ 5วิเป๊ะเลย
แต่สิ้นสุดการตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง
สิ้นสุดการตัดต่อปุ๊บ
43.2 วินาทีสามารถปรับได้
ปัดขวามาที่สิ้นสุดการตัดต่อแล้ว1 นิ้วแตะ 2ครั้ง
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากเพื่อแก้ไขการเลือกใช้1 นิ้ว
แช่ลากขวา
44 วินาที
44จุด
46.6 วินาที
อุ้ยเยอะไป
46 วินาที
เลยเยอะ
44.7 วินาทีเลื่อนจุดสิ้นสุดการเลือก
นี่ ได้แล้ว
เริ่มตัดสิ้นสุดการตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง 44.7 วินาทีสามารถปรับได้
โอ้โหผมเป๊ะเลยครับคือผมว่าเพื่อนๆครับ
แต่สองครั้งค้างไว้แล้ว
แม่ มันอาจจะต้องลองฝึก1นิ้วแตะ2ครั้งที่2แช่ไว้ลากไปทางซ้ายหรือขวาแต่ถ้าปัดขึ้นปัดลงเนี่ยมันง่ายมากอะเพื่อนๆอ่ะอันนี้ เราก็ปัดซ้ายย้อนกลับมาที่ปุ่มปรับใช้กันครับ
ยกเลิกปุ่มตัดต่อตัดต่อปรับใช้ไม่ให้เลือกปุ่ม
อ้าวอ๋อเราต้องกดตรงไหนก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมลืมอีกแล้วอ่ะ
ตัดต่อตัดต่อ สิ้นสุดการเริ่มตัดลบปุ่มเล่นปุ่มตัดต่อตำแหน่งตัดต่อปุ่ม
เราจะต้องจากด้านล่างสุดนะครับปัดซ้ายย้อนกลับมาที่ปุ่ม
สิ้นสุดเริ่มตัดลบปุ่ม
ลบ
เล่นปุ่ม
เล่นปัดซ้ายมาอีก
ตัดต่อปุ่ม
ตัดต่อกดที่ปุ่มตัดต่อก่อนครับ1นิ้วแตะ2ครั้ง อ่ะ
ยกเลิกปุ่ม
แล้วเสร็จแล้วลองปัดขวามาเล่นดูไหมครับ
ตัดต่อปรับใช้ปุ่มซอยบุญอยู่15 5ระยะเวลา40วินาที
ตอนนี้เหลือเนี่ยครับจาก48วิเหลือ40วิแล้วเพราะเราลบทิ้งไป
เริ่มตัดต่อรายละเอียดสิ้นสุดการตัดต่อตำแหน่งปัจจุบัน
นี่ครับ
39.7 วินาที
ตอนนี้ตำแหน่งปัจจุบันเขาเพี้ยนนะครับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปที่
ยกเลิกปุ่มตัดต่อตัดปรับใช้ปุ่ม
ด้านบนสุดนะครับแล้วเราปัดซ้ายย้อนกลับมาที่หาปุ่ม
ซอยบุญปรับใช้ปุ่ม
ปรับใช้อีกทีหนึ่งแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง อ่ะ
สิ้นสุดโหมดตัดต่อ
แล้วเราก็
เสร็จสิ้นปุ่ม
ปัดขวามาทีหนึ่งที่ปุ่มเสร็จสิ้นแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งครับยืนยันไปปั๊บ
บันทึกเสียงบันทึกปุ่ม
แล้วเขาจะถามว่าเราจะบันทึกเสียงบันทึกแบบไหนคือ
บันทึกเป็นเสียงบันทึกใหม่ปุ่ม
ปัดขวามาบันทึกเป็นเสียงบันทึกใหม่กับ
บันทึกเสียงบันทึกปุ่ม
บันทึกเสียงบันทึกอันนี้คือบันทึกซ้ำลงไปเลยนะเรากันพลาดไว้ก่อนดีกว่าเราก็ปัดขวามาที่
บันทึกเป็นเสียงบันทึกใหม่ปุ่ม
บันทึกเป็นเสียงบันทึกใหม่ครับแต่ถ้าใครคิดว่าชัวร์แล้วก็กดเลยแต่เดี๋ยวหายหมดนะเราก็ปัดมาที่บันทึกเป็นเสียงบันทึกใหม่ครับแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งอ่ะ
บันทึกเสียงปุ่ม
โอเค
บันทึกเสียงปุ่ม
เราปัดซ้ายมา
Central World ซอยบุญอยู่15 56 ระยะเวลา 48 วินาที
อันนี้คือไฟล์เดิมนะอันนี้คือไฟล์เดิมผมปัดซ้ายมาที่
ลบปุ่มข้ามไปข้างหน้าอย่างเร็วเล่นปุ่มเลื่อนถอยกลับ10แก้ไขเสียงบันตำแหน่งแทร็กสุดการทำงานเพิ่ม16
นี่อันนี้คือไฟล์ใหม่
37ซอยบุญอยู่สำเนาช่องป้อนข้อความ
นี่ครับนี่ไงซอยบุญอยู่สำเนาเขาบอกสำเนาครับตอนนี้เป็นสำเนาแล้วเราปัดซ้ายมาที่ปุ่มเล่นปัดขวา
แต่2ครั้งเพื่อแก้ไขไม่มี 16 การทำตำแหน่งแทร็กสุดแก้ไขเสียงเลื่อนถอยแก้ไขตำแหน่งแทร็ก0วินาทีแก้ไขเลื่อนถอยกลับ10เล่นปุ่ม
เนี่ย ลองมาดูครับว่าผมจะทำได้ไหม
ไม่มีการทำงาน เสียงพูดปิด
เดี๋ยวผมกดเล่นให้ฟังก่อนสิ่งที่ผมตัดต่อซอยบุญอยู่สำเนาตัวนี้มาครับ1 2ไป จี
ก็คือห้องสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนานะคะจริงๆแล้วค่ะมีบริการพิมพ์หนังสืออักษรเบรลให้แต่ว่าทาง ผู้รับบริการนะคะต้องมีไฟล์ที่เป็นไฟล์ Word มาให้นะคะและทางเราก็จะปริ้นให้ซึ่งกระดาษเนี่ยจะมี3ไซส์ก็คือ1 Master 2 Letter 3 A4 ซึ่งราคาค่ะก็คือแผ่นละ5บาทไม่ว่าจะพิมพ์หน้าเดียวหรือหน้าหลังก็คือราคา5บาทเท่ากันหมดเลยนะคะถ้าท่านใดสนใจสามารถ ติดต่อมาที่เบอร์สมาคมแล้วก็ต่อ312ได้เลยนะคะ
แหมขอบคุณคุณอ้อยมากเลยครับ
ค่ะ
อ้าวเพื่อนๆสังเกตไหมครับข้างหลังเป๊ะแล้วค่ะแต่ข้างหน้า มันยังมี two three เนี่ยฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
เสียงพูดเปิดแก้ไขเสียงตำแหน่งแทร็ก39วิ 33 20 20 19 15 11 7วินาที3วินาที0วินาที0วินาทีแก้ไขเลื่อนถอยกลับ10เล่นปุ่ม
เนี่ย ให้ฟังตอนต้นใหม่นะครับ เล่น two three
ก็คือ
two three เออ มันวิหนึ่งไหมอ่ะเพื่อนๆ ผมเริ่มเหนื่อยแล้ว เอาเป็นว่าเราจะแก้ไขใหม่แม่ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ตรงนั้น
ข้ามไปข้างหน้าเล่นเลื่อนถอยกลับ10แก้ไขเสียงบันทึกปุ่ม
เราก็เหมือนเดิมครับแดจาวูครับ
ไม่มีการทำงาน
หาปุ่มแก้ไขเสียงบันทึกครับ กดเข้าไปครับ
แทนที่ปุ่ม
แล้วก็ปัดซ้ายมาที่ปุ่ม
ข้ามไปข้างเล่นเลื่อนถอยกลับตำแหน่งปัจจุบันรูปคลื่นเสียงตัดต่อปุ่ม
ตัดต่อครับ1นิ้วแตะ2ครั้ง
เริ่มตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง0 วินาทีสามารถปรับได้สิ้นสุดเริ่มตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง0วินาทีสามารถปรับได้
แล้วก็ปัด เนี่ยครับ ตัวเริ่มตัดต่อด้านบนเนี่ยเราได้แค่ปัดขึ้น
4วินาที
เนี่ย4วิมันเยอะไปอ่ะปัดลง
0วินาที
เราก็ต้องปัดขวาไป
สิ้นสุดการตัดต่อสิ้นสุดเริ่มตัดลบไม่ให้เลือกเล่นปุ่มลบไม่เริ่มตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง
อ๋ออันนี้เราอยู่ข้างล่างแล้วนี่ เราอยู่เริ่มตัดต่อด้านล่างเลย วิธีสังเกตคือปัดขวามาสุด
สิ้นสุดการตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียงเริ่มตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง0วินาที
แล้วปัดซ้ายย้อนกลับมา ตรงเนี้ยถ้าเรา1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2แช่ปุ๊บปุ๊บ เขาจะบอกคุณเริ่มตัดต่อแล้วเรา1 นิ้วเลื่อนมาทางขวา
0 วินาที 0.6 วินาที
0.6
1.1 วินาที
เอาสัก 1.1 เนี่ยครับ
เลื่อนจุดเริ่มต้นการเลือก ลบปุ่มเริ่มตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง 1.1 วินาทีสามารถปรับได้
ลอง 1.1 แบบเนี้
แต่2ครั้งค้างไว้แล้วลากเพื่อแก้ไขการเลือกใช้1 นิ้วลบปุ่มเล่นปุ่มตัดต่อปุ่ม
ย เดี๋ยวผมขออนุญาตปัดซ้ายมาที่ ปุ่มตัดต่อแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง ไปบันทึกสำเนาอันที่ 2ครับปัดขวามาที่
ยกเลิกปุ่ม ตัดต่อตัดต่อ
ปัดขวามา
ปรับใช้ปุ่ม
ปรับใช้ครับ1นิ้วแตะ2ครั้งปั๊บ
สิ้นสุดโหมดตัดต่อ
แล้วก็ปัดขวามาที่เสร็จสิ้นนะครับเคาะไปแล้วก็
เสร็จสิ้นปุ่ม บันทึกเป็นเสียงบันทึกใหม่ปุ่ม
บันทึก
ปิดทิ้งเมนูตามบันทึกเป็นเสียงบันทึกใหม่ปุ่ม
บันทึกเป็นเสียงบันทึกใหม่เหมือนเดิมครับปัดขวามาตัวนี้แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งปั๊บ
บันทึกเสียงปุ่ม
แล้วเราก็ปัด ซ้ายกา
Central World ซอยบุญอยู่ซอยบุญอยู่สำเนา16 37 ระยะเวลา 40 วินาทีปุ่ม
นี้สำเนานะเราจะมีสำเนา 2 แล้วปัดซ้ายมา
ลบปุ่มข้ามไปข้างหน้าอยากเล่นปุ่ม
เราจะมาลองเล่นไฟล์นี้ก็คือไฟล์นี้แหละเขาใช้ชื่อว่าอะไร
ไม่มีการทำงาน เลื่อนถอยแก้ไขตำแหน่งแทร็ก0วินาทีการทำงานเพิ่มเติม16 41ซอยบุญอยู่สำเนา2ช่องป้อนข้อความ
กลายเป็นสำเนา2นะครับผมปัดซ้ายย้อนกลับมาแล้วปัดขวากลับมาที่
16 41การทำงานตำแหน่งแทร็กแก้ไขเสียงเลื่อนถอยกลับเล่นปุ่ม
เล่นครับ
ไม่มีการทำเสียงพูดปิด
1นิ้วแตะ2ครั้งเล่นลองดู
ก็คือห้องสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนานะคะ
ไม่เป๊ะเลยครับเพื่อนๆก็คือจริงๆผมว่าน่าจะสัก 0.9 ไหมเพื่อนๆอันนี้ผมจะลบทิ้งเลยนะ ลบทิ้งเนาะ
เสียงพูดตำแหน่งแทร็กแก้ไขเลื่อนถอยกลับเล่นปุ่มข้ามไปข้างหน้าอยากลบปุ่ม
ลบทิ้งอันนี้ผมลบเลย
ไม่ลบ
นะเดี๋ยวผมจะแก้สำเนาเดิม
Central World วันที่ 29 พฤษภาคมซอยบุญอยู่ซอยบุญอยู่สำเนา16 37 ระยะเวลา
แก้สำเนาตัวเดิมเนี่ย1นิ้วแตะ2ครั้งให้ขยายออกมาแล้วปัดมาที่แก้ไข
16 การทำงานตำแหน่งแทร็กแก้ไขเสียงบันทึกปุ่ม
เสียงบันทึกปุ๊บ
แทนที่ปุ่ม
แล้วก็ปัดซ้ายไปที่ตัดต่อ
ข้ามไปข้างเล่นปุ่มเลื่อนถอยกลับตำแหน่งปัจจุบันรูปคลื่นเสียงตัดต่อปุ่ม
เคาะไป1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ แล้วคราวนี้
เริ่มตัดต่อรายละเอียดรูปคลื่นสิ้นสุดตำแหน่งปัจจุบันตัดต่อไม่ให้เลือกปุ่ม
นี่ครับ เราก็ ปัดมาที่ด้านล่างสุด
สิ้นสุดการตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียงเริ่มตัดต่อภาพรวมรูปคลื่นเสียง
แล้วปัดซ้ายย้อนกลับมาที่ เพราะผมจะตัดตรงนี้เมื่อกี้ 1.1 มันเยอะไปใช่ไหมอาจจะต้องเหลือ 0.8 ไหม1นิ้วแตะ2ครั้งที่2แช่ แล้วก็
1.1 วินาที
เยอะไป
เสียงบันทึก
เยอะไป
ตัดต่อปุ่ม
เดี๋ยวนะครับ
ตัดต่อปุ่ม
มันประมาณเท่าไหร่ดีนะครับ
สิ้นสุดการตัดเริ่มตัดต่อ ภาพรวมรูปคลื่นเสียง 0.8 วินาทีสามารถปรับได้
0.8 วิ
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากเพื่อแก้ไขการเลือกใช้ 1นิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
0.8 วิพอไหม ถ้าพอนะครับ ผมได้แล้ว ได้แล้ว แล้วก็ปัดซ้ายมาที่ปุ่ม
ลบปุ่มเล่นปุ่ม ตัดต่อปุ่ม
ตัดต่อนะครับ เจอปุ่มตัดต่อแล้ว 1 นิ้วแตะ2ครั้งนะครับ เข้าไปที่ตัดต่อแล้วเหมือนเดิมครับ ปัดซ้ายย้อนกลับมาที่ปุ่มปรับใช้
ตำแหน่ง สิ้นสุด เริ่มตัดต่อ ระยะเวลา 16 ซอยบุญอยู่ ปรับใช้ ไม่ให้เลือกปุ่ม
พอเจอปรับ อ้าวทำไมตัดต่อแล้วไม่เดี๋ยวนะครับ
ซอยบุญอยู่สำเนาปรับ ตัดต่อ ตัดต่อ
เดี๋ยวนะครับ
ยกเลิกปุ่มสิ้นสุดการตัดต่อเริ่มตัดต่อลบปุ่ม
เมื่อกี้ ยังตัดต่อไม่เสร็จเหรอ
เริ่มตัดต่อ ภาพรวมรูปคลื่นเสียง 0.8 วินาที ลบปุ่ม เล่น ปุ่ม ตัดต่อ ปุ่ม
เรายังไม่ได้กดตัดต่อนะครับ เรากดใหม่ก่อน ตัดต่อปุ๊บ
ยกเลิก ปุ่ม
แล้วก็ปัดขวามาที่ปรับใช้
ตัดต่อ ตัดปรับใช้ปุ่ม
เมื่อกี้ยังไม่ได้กดเริ่มไม่ได้กดตัดต่อ เอาใหม่ กดปรับใช้ใหม่
สิ้นสุดหมวดตัดต่อ
แล้วก็ปัดมาที่เสร็จสิ้นเหมือนเดิมครับ
เสร็จสิ้นปุ่ม
แล้วก็1นิ้วแตะ2ครั้งปั๊บ
บันทึกเสียงบันทึกปุ่ม
แล้วก็เราก็ปัดมาที่
บันทึกเป็นเสียงบันทึกใหม่ปุ่ม
บันทึกเสียงบันทึกใหม่ เพราะว่ามันจะได้ไม่เกิดปัญหา โอ้โห รอบนี้ผม
บันทึกเสียง ปุ่ม
เหนื่อยเหมือนกันเนอะ ผมว่าเอามาตัดบนคอมเร็วกว่า แต่บางครั้งบางคนมีมือถือเครื่องเดียวมันก็ต้องตัดบนเนี้ย ผมปัดซ้ายมา
เซ็นทรัล ซอยบุญ ซอยบุญอยู่ สำเนา ลบปุ่มข้ามไปข้างหน้า
อันนี้
เล่น ปุ่ม
เล่นที่เขาขยายตัวเนี้ยก็คือสิ่งที่เราตัดต่อใหม่ก็คือกดเล่นได้เลยนะมา
ไม่มีการทำงาน เสียงพูดปิด
1 2
ก็คือห้องสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนานะคะ จริงๆแล้วค่ะมีบริการพิมพ์หนังสืออักษรเบรลให้แต่ว่า
เสียงพูดเปิดอยู่
ประมาณนี้ละกัน จริงๆเมื่อกี้ผมว่าถ้าได้ 0.9 เพราะเมื่อกี้มันมี นิดนึงนะ ถ้าได้ 0.9 วิ จากไฟล์สำเนานะ มันคง work มากเลย เพื่อนๆลองนำไปใช้งานกันดูนะ ผมว่าถ้าเกิดว่าเราฉุกเฉินอ่ะ มี iPhone อยู่เครื่องเดียว แล้วจำเป็นต้องตัดต่อจริงๆ เราทำได้แหละ แต่ว่าคงอาจจะต้องดูจำนวนวิกันดีๆ เพราะมันก็แบบ enter แบบเร็วๆ เหมือนบนเราใช้ GoWave SoundForge Reaper ไม่ค่อยถนัดนะ แต่ว่าทำได้ไหม ทำได้ครับ โอ้โห อึดเลย วันนี้ มาเรียนรู้ไปด้วยกันกับบริการหมอคอม 1414 Plus วิธีการแก้ไขเสียงบันทึกบน iPhone ในแอปเสียงบันทึกทำแบบนี้ ขอบคุณคุณอ้อยอุตสาทิพย์อีกครั้งหนึ่ง ฟังเสียงคุณอ้อยหลายรอบเลย ได้สักทีนะ ไปฟังแบบเต็มๆอีกทีไหม
เลื่อนถอย แก้ไขเสียงบันทึก ตำแหน่งแทร็ก5วิ1วินาที0วินาที แก้ไขเสียง เลื่อนถอยกลับ เล่น ปุ่ม
แล้วก็ลาจากกันไปเลยนะครับ
ไม่มีการเสียงพูดปิด
ลองไปฟังผลงานของผมดูว่าไหวไหม 1 2
ก็คือห้องสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนานะคะ จริงๆแล้วค่ะมีบริการพิมพ์หนังสืออักษรเบรลให้แต่ว่าทาง ผู้รับบริการนะคะต้องมีไฟล์ที่เป็นไฟล์ Word มาให้นะคะและทางเราก็จะปริ้นให้ซึ่งกระดาษเนี่ยจะมี3ไซส์ก็คือ1 Master 2 Letter 3 A4 ซึ่งราคาค่ะก็คือแผ่นละ5บาทไม่ว่าจะพิมพ์หน้าเดียวหรือหน้าหลังก็คือราคา5บาทเท่ากันหมดเลยนะคะถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาที่เบอร์สมาคมแล้วก็ต่อ312ได้เลยนะคะ
แหมขอบคุณคุณอ้อยมากเลยครับ
ค่ะ
โอเค ถ้าเรื่องแชร์เรื่องอะไรคงไม่ต้องแนะนำต่อนะ วันนี้ลาไปก่อนจริงๆแล้วครับ ก็ส่งต่อให้เพื่อนหรือนำไปใช้งานอย่างไรแล้วแต่คุณเลยนะครับ บริการหมอคอม 1414 Plus ยินดีส่งต่อความรู้ ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ